จะซื้อ
บอกว่ามาแกมันไม่ขายหรอกนะ
อือฮึ
แกบอกขายไม่ได้
ขายไม่ได้ มันยังเล็กเหรอ เหรอ มันลำไยมัน
แต่ลูกน้องกินได้นะ
เหรอ ลูกเล็กมันกินได้ มันโตก่อนถึงจะกินได้คุณย่าแล้วมันก็สุก
มาทำอยู่นี่นะให้กินอ่ะ
เหรอ ขายไหม ขายไหม ไปขายมาลำไยไหม จะไปขายหมากลำไยแล้วพ่อแม่พี่น้อง เห็นหมากลำไยหน้าบ้าน คุณยายสิไปขายแล้วก็สิซื้อเลี้ยงพุ่นน่ะ แต่วิดว่าเอาเห็นหมากม่วงเป็นหมากลำไย ไปขาย ไป
อยากให้กินก่อน
ดูซิน่ะ ดูซิน่ะ มาแล้วน่ะ ดูซิน่ะ
อันนี้ก็ใช่
ใช่ไหม ขายเท่าไหร่ คุณยายจะขายเท่าไหร่ คุณยายจะขายเท่าไหร่ 10 บาท 10 บาทพอไหม
เนี่ยให้กินฟรีอ่ะ
ให้กินฟรี
กินฟรี
ให้กินฟรีไม่ขาย โอ้ยทำไมใจดีจัง ฮะ
เนี่ยกินอ่านไม่ออกมาชิมดูสิ
มาชิมดูก็หวานดี
มันเปรี้ยวมา
เนาะ
อันนี้ก็หวาน
เหรอ
หวานเจี๊ยบเลยนะ
หวานเจี๊ยบเลยเหรอ โอ้โห ไม่ได้หวานธรรมดาเลยเหรอ กินเยอะๆนะ โอ้ หวานเจี๊ยบเลย
แบบไม่กินอ่ะ เนี่ย
เอาไหม 3 ลูกพอนะ เดี๋ยวจะอ้วนนะ
เนี่ย
โอ้วันนี้อารมณ์ดี วันนี้อารมณ์ดีมาเห็นหมากม่วงเป็นหมากลำไย
เนี่ย
สิซื้อเลี้ยงเลยสักคน
ลำไยกิน
เหรอ มื้อนี้คุณย่าข่อยอารมณ์ดีทุกคนเอ้ย โอ้ย น้อยนักเด้อสิอารมณ์ดีแบบนี้ เนาะคุณย่า ขอจับมือหน่อย ขอจับมือหน่อย ทำ
แรงๆไอ้น่ะแต่ของเยอะนะ
เหรอ
แล้ว ลูกรักให้ไปทำเราที่ไหนมาก็กินเอา
เหรอ ใครมาก็ขึ้นเอา อยากได้เยอะเท่าไรก็ปิดเอาเลยเหรอ โอ้ ให้คุณย่าขึ้นเอา
ถึงบอกให้กินดูหน่อยมันเปรี้ยว
เหรอกินดูว่ามันหวานหรือมันเปรี้ยว โอ้ ถ้ามันเปรี้ยวก็ไม่ต้องเอาไปเนาะ
เจี๊ยบเลยเนี่ย
โอ้ย หวานเจี๊ยบเลย
หวานเจี๊ยบเลยนะเนี่ย
โอ้ ยหวานเจี๊ยบเลย
มากินเลยของนี่
อืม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 
มาพวงนึงลองกินดู
แล้วเอามาพวงหนึ่งแล้วมาลองกินดู โอ้ หวานอยู่แล้วลำไยคุณย่านะหวานอยู่แล้ว
ขาย มันไม่จะ คนจะทำอะไร
อืมอืม
ที่ ลง
เหรออืม
เอามาให้กินนะ
เหรอ เอ๊ะ
ก็บอกว่าจะไปสักหน่อยนะ
เหรอโอ้ ทุกคนฟังออกบ่คุณย่าเว้านี่ ทุกคนฟังออกบ่
โอ้ยิ่งนะยิ่งมันใหญ่นะ
อืมอืม อื มมันใหญ่เหรอ โอ้ มันใหญ่เนี่ยลูกมันหวานใช่ไหม
บอกว่าไม่เป็นไรเอา มาเปลี่ยนไม่ผัก
เหรอ
หรือผักเนี่ย
อืม
บอกว่าไม่ขายนะขายขาย